สบายดี สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้หรืออยู่ทางไกลพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องหมวย
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวขวัญสิพาน้องหมวยไป ไปไสน้องหมวย
สบายดีป้าลุง ไปหาของกินแนวใหม่ก่อน หลังจากกินแต่หน่อไม้กับตำบักหุ่ง
ไปหาของกินพี่น้องเอ้ย สิ่งนั้นสิเป็นหยังกะติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย ไปสาวหมวย เดินหน้า ไปอยู่บ่อนเก่าบาดนี้ พาน้องหมวยไปพี่น้องเอ้ย เฮากะสิขี่มอเตอร์ไซค์แหละพี่น้องไป ไปพ้อกันอยู่
บ่อนนั่งเจ้า
ข้างหน้าพี่น้อง
ตอนนี้เฮากะมาฮอดเคิ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะป้าลุง เดี๋ยวนี้เฮากะใกล้สิฮอดทางแวะบ้านโนนสูงแล้วแหละเนาะ บ่าวขวัญกะขับไปเรื่อยๆ คอยไปคอยมานี่แหละเนาะ การสัญจรเฮากะเบิ่งทางกะบ่ค่อยดีปานใด เป็นทางสามแยก แยกไปทางซ้ายนี่กะเป็นไปทางบ้าน ไปบ้านโนนสูง เออ แม่นแล้ว ทางนี้กะไปบ้านหนองแต้
ส่วนด้านนั้นพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮือนของสาวจอยพี่น้อง
ยังบ่ทันฮอดดอกเนาะ แต่ว่าเด้เนาะ เฮือนชั้นเดียวนี่
สาวจอย
เห็นสาวจอยแวบๆ อยู่ จักเพิ่นเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เฮาก็สิไปเอาเนื้อพี่น้องเอ้ย เนื้อหมู เอาเนื้อหมู เพราะเอื้อยเพิ่นว่าให้ซื้อหมูบ่น้องหมวย
แม่น
เอื้อยเพิ่น
ฝากเงินมาเมื่อวาน
นี่พี่น้องเอ้ย
และเมื่อวานเนี่ยมันค่ำแล้วเนาะ
ฝากมาให้ซื้อหมูกินแต่หน่อไม้เพิ่นว่า ก็ขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆ เฮาก็สิไปหาซื้อหมูพี่น้องเอ้ย บ่แม่นซื้อหมูดอก ซื้อเนื้อหมู
ซื้อเนื้อมัน
แม่น
ไปเฮือนเขาเลยบ่
แม่น
ไสนี่
เฮาก็สิได้เข้าเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง
นี่เนาะ ทางเข้าเฮือนเพิ่นกะ แม่นบ่เฮือนหลังนี้เฮ้ย
แม่นนะ
อยู่เซอ
มาฮอดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาซื้อหมูอยู่ มาจากโลน้องหมวย
2 โล
2 โล นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาซื้อหมู
ถุงนี้กะสิเอาไปบ้านโนนสูง
อันนี้ของแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย
โดย
กะเพิ่นกะพา
เพิ่นเอาแบบ
ไป
ติดมัน
บ้านโนนสูงพี่น้อง
เพิ่นเอาติดมันนำ
เพิ่นเอาติดมันนำบ่ ก็ไปพ้อกันอยู่โนนสูงพู้นแหละพี่น้อง
บรรยากาศก็สิแดดๆ ฮ้อนๆ จักหน่อยเด้อจ้าป้าลุง นอกจากตอนนี้ก็บ่ายเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่าย 3 แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น เป็นช่วงบ่าย
แดดก็สิแฮงแหน่น้อยหนึ่งช่วงนี้ เฮากะซื้อหมูมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮากะเอาอยู่ 2 โล แม่น้องเทนเพิ่นกะซื้อ 2 โลคือกัน สงสัยสิซื้อให้บ่าวมอดบ่
แม่น
ซื้อบ่าวมอด 2 โล
แต่เพิ่นว่าให้เอามาปะไว้โนนสูงเนาะ แล้วเพิ่นก็สิโทรให้บ่าวมอดมาเอาหั้นแหละเนาะ
เพิ่นก็ซื้อหมูคือกันพี่น้องเอ้ย เอื้อยไปฝากเงินมาให้ ซื้อของอยู่ของกินก็ขอบมุก
ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า เอื้อย นี่ละไป สิมีผู้อยู่เฮือนอยู่บ่
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ้านโนนสูง
จัดแจงเลยจ้า บ่
นี่พี่น้อง หมู จับอันนั้นน้องมวย เอาไว้ ตัวนี้เป็นของแม่น้องเทนพี่น้อง
เทนจ้า
สบายดีพี่น้อง
นี่พี่น้อง เอาถ่ายเอาซะน้องมวย อันนั้นคลิปเอาน้องมวย
ต้องปิดปากพี่น้อง
โอ้ย โควิดพี่น้องเอ้ย สมาใกล้กันบาดเนี่ย
เงินทอน เงินทอนวะนี่
เขาสิบ่กระโดดหาหยังสมมุตินี่นะ
หญ้าเอาแบบติดมันนำบ่
แกแล้วมัน
เพิ่นเฮ็ดให้เองบ่นี่
คือของหญ้า เอาไว้ใช้หญ้า
ดูเบิ่งบ่
น้องมดก็เอา 2 โลเนาะ น้องมวยก็เอา 2 โล
หนักจะขอไว้อีกหน่อย
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ว่าซั่น ผู้แหละมื้อแลงผู้ใดเนาะ บ่ควรเนาะ บ่มดเพิ่นสิมาเอา อะ เอาเงินให้ เงินก็ต้องทอนเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่มีเงินน้อย เฮาก็เลยเอาเงินเฮา เพราะว่าเฮาแตกเงินใบร้อยเมื่อวานนี่ เพิ่นให้อันจ่ายนำกัน
จ่ายนำกันเฮา
เพิ่นว่าไปทอนกันเอง เพิ่นว่า
งานเฮา 300 มาทอนกันเองพี่น้อง
เพราะข้าบ่มีเงินทอนว่าซั่น
ใบเดียวได้สามใบ
หมูกะ 2 โลกะ 300 เนาะ
เอาไว้ให้บักมดมาเอานำเฮา
เออ
เอาเงินมันสอง เงินเฮาสามเนาะ
เออ
ใส่กับเสียเฮาเลยแล้วนี่หมดเลย
เขาว่าตอนแรกเขาว่าสิเป็นน้องแต่
ทางเอาได้หาหมอเลย
ขึ้นมาพี่เลยวะ
ครั้งแรกว่ายาสิบ่ลงมาเอาน้ำให้แม่ใหญ่กิน
เออ
จังว่าให้โตมานะ
น้องเอียงน้องเอียงน้องเอียงจะต่อได้น้องเอียงอุ้ยเป็น
บัดนี้เขาก็สิได้แยกทางกันเลยแหละย่าก็สิได้ไปขึ้นน้องแต่เขาก็สิได้ไปพุ่นแหละหน้าโมงใหญ่พุ่นแหละ
เอากับสิได้กลับเมื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
เนี่ยไอ้หมอก
หมูเขานี่ก็สิไปใส่ตู้เย็นพี่น้อง
อย่ามันเน่า
ก็ต้องขอโทษขออภัยที่บอกความบอกสุภาพก็ได้เอาอันนี้ใส่พี่น้องเพราะว่ามันปกตาฮะ
เอียงนี่มองไหม
ผมปกตาพี่น้องเราเลยใส่
อย่างคืออยู่ผู้เดียวอย่าง
เอาน้องมวย
ไป มาวันนี้มาพอกับน้องเยี่ยม
อ้าว น้องย่านไปซ้าย มาหมูป่ะ
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ย
โลด เอาไปสิกลับกันเลยพี่น้องไปเพิ่นกับมาเอาหมูของเพิ่น
เพิ่นก็มาหมูตอนแรกว่ามื้อแรก ทางแวเขาบ้าน ทางแวเขาเฮือนนะ เป็นซอยป่ะลูกเอ้ยหลายซอยพอดี3ซอยเลยบ้านน้ำโมง
ในบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเนาะน้องมวย
บาด แสงแดดบดแสงแดดมานั่นแหละเนาะมันก็สิบุบบับบุบบับ นี่ก็สิเป็นโซนบ้านเนาะ โซนบ้าน
มื้อนี้บ่าวขวัญกับพาน้องมวยพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเนื้อหมู แต่ผู้ว่าเพิ่นสิทำเมนูหยังกะ
ถ้าติดตามตอนแรกเลย
ติดตามไปนำคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าเฮากะเสียใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะน้องมวย
โดยแม่นอย่ามันเน่า
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮา เฮือนบ่าวขวัญพี่น้อง ฮอดเป็นที่เรียบร้อย พอใหญ่ ที่ไปนอนพักแต่พี่น้องเอ้ย นี่หมู2 โลพี่น้องเอ้ย พาน้องมวยไปซื้อ
2 โลเท่าไรบ่ควันกะเบา บอกราคาดิ
โลหนึ่งก็150พี่น้อง2 โลก็300ก็เชื่อแพงแล้วเติบได้พี่น้องในบ้านเฮา
โน
หากินยาก
เสียง 300
ถ้าสำหรับคือหนึ่งเฮาบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็หาก็สิได้มื้อนี้แหละขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆแต่ก่อนก็พากันกินแต่แกงหน่อไม้
จนเพิ่นว่าให้ผากเงินมาซื้อหมู
จนกระเพาะขึ้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่บุญรอดก็กระเพาะขึ้นบ่นี่
แม่นมาได้กินหมูเลยเด้อเอื้อยเด้อ
ได้ซื้อมาแล้วเด้อจ้า
หมู 2โล 2 โล
แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ
กับผู้ชิเมโน่ยังกะติดตามกันไป ในตอนแรงพี่น้องเอ้ย โนจ้า จะได้กะบอกคนบอกลายห่างมาฮอดเพื่อนเฮาเลยกะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยช่องน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องอย่าเพิ่งลืมกันเด้อน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ไปเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดี